สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็ ขอนำเสนอพระสมเด็จวัดระฆังสักองค์หนึ่งให้ทุกท่านได้ ได้ชมนะครับผม มา มาลองชมมาลองส่องกันได้ดูก่อนนะครับ นี่ครับผม จริงๆแล้วเคยนำเสนอพระองค์นี้ให้ทุกท่านได้ชมมาหนึ่งครั้งแล้วนะครับแต่ตอนนั้น ใช้กล้องมือถือถ่าย นะ ก็รู้สึกว่าสีมันจะเพี้ยนหน่อยนึงแต่แต่ว่าตอนนี้เราใช้กล้อง อ่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ ใช่ไหมที่เขาเรียกกันเนี่ย จริงๆอันนี้ผมก็ซื้อไว้นานแล้วแต่ไม่ค่อยได้ใช้ก็ก็เลยลองเอามาถ่าย ถ่ายเป็นวิดีโอดู อ่าแต่ก่อนเนี่ยไอ้กล้องตรงนี้ผมจะใช้แบบถ่ายรูปแบบเป็นภาพนิ่งอ่ะแต่พอมาลองมาถ่ายกับกล้องวิดีโอดูเออเฮ้ยดีอ่ะสีมันไม่ค่อยเพี้ยน สักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยพอสีมันไม่เพี้ยนปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีผล กับการดูพระเหมือนกันนะเพราะบางทีเนี่ยมันไม่ได้สีแบบคือแบบเหมือนกับว่าสีเพี้ยนไปแบบดูแย่ไปเลยอ่ะ อืม แล้วก็ทำให้เหมือนกับว่ามุม มุมแสงต่างๆเนี่ยมันก็ไม่เหมือนจริงสักเท่าไหร่ นะทำให้ ในการพิจารณาของพี่ๆและเพื่อนๆทุกๆท่านเนี่ย อาจจะสับสนได้นะ อ่า อันนี้นะครับผม นี่นะครับก็มีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือเนื้อพระ อ่าเนื้อพระในโทนเนี่ย เวลาเราล้างพระเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดเนี่ยคราบขาวขึ้นไม่หายนะ ผมจากที่ผมสังเกตแล้วนะคราบขาวจะมีตลอด นะแต่ถ้าเกิดว่าเนื้อออกเหมือนกับว่า เนื้อออกแบบว่าอืม เหมือนกับหนึกน้ำมันอ่ะหนึกน้ำมันมีส่วนผสมของน้ำมันค่อนข้างเยอะหรือไม่ก็แบบ พระใช้จัดมากๆเนี่ย มันก็จะมีคราบขาวนี่ขึ้นมาเหมือนกันนะฮะแต่ว่า ในหมวดนั้นน่ะบางองค์ที่ผมเห็นเนี่ยมันจะขึ้นแบบ มันจะขึ้นเป็นคราบแป้งที่ค่อนข้างที่จะแบบเวลาส่องก็จะดูแบบฟูหนา นะอ่าแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือในขณะที่ว่า พระใช้แล้วก็ดูฉ่ำน้ำมันเหมือนกันแต่ว่าจะมีเป็นฟิล์มขาวๆบางๆขึ้นมานะอืมส่วนส่วนเรื่องแท้เก๊นี่อันนี้ผมไม่ขอการันตีนะเพราะว่า เออเราก็ไม่รู้มาก่อนแต่ละอ่าแต่ว่าเราเห็นพระแบบนั้นน่ะแล้วเราก็สังเกตใช่ป่ะเออไอความที่มันขึ้นคราบขาวๆเนี่ยจะเป็นแบบที่ผมบอก หรืออาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ายิ่งคนที่มีพระเยอะๆก็จะเห็นพระได้หลายรูปแบบนะหลายสไตล์ อืมไอเรามันมีจำนวนพระ พออ่ะพอจำนวนหนึ่งเราก็จะเห็นแค่พอจำนวนหนึ่งครับเราจะไม่สามารถจะไปบอกได้ว่าเออที่เราเห็นเนี่ยมันคือครบหมดจบจักรวาลแล้วหรือยังมันอาจจะต้องมีไปต่อๆไปเรื่อยๆก็ได้นะอืม โอเคนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเป็นไงมั่ง ก็สำหรับอ่าพิมพ์พระองค์เนี่ยค่อนข้างสวย แล้วก็ค่อนข้างที่จะตรง ค่อนข้างที่จะตรงกับ บรรดา ที่เซียนเขาเล่นกันนะ อืม แต่อาจจะไม่ตรงเป๊ะ หรือว่าหรือว่าแล้วแต่นะครับ อืม เพราะว่าอย่างที่บอกไงอาจารย์แต่ละคนก็ มีจุดอะไรไม่เหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยที่ผมบอกเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับอาจารย์หลายๆท่านนะ อ่า เนี่ยผมแล้วก็ลักษณะนะครับ ใบหูที่เห็นเนี่ย จะเห็นแบบ นี่ครับ เห็นลำไรนะ เห็นข้างเดียว เออ ผมพยายามมองอีกข้างหนึ่งแล้ว อีกข้างหนึ่งน่าจะเห็นแค่เฉพาะหูส่วนบนหรือเปล่านะ สำหรับเห็นสำหรับเห็นบางองค์นะที่เดาๆนะ จะมีขีดขึ้นมาแบบเหมือนกับหูด้านบน แต่ว่าด้านล่างเนี่ยไม่ติด แต่แต่ว่าโดยส่วนใหญ่จะเห็นแบบเนี้ยที่เป็นขีดลงมาเนี่ย หูด้านยาวเนี่ย ติดลงมาชัดๆนะ อืม อ่าแล้วก็ ลักษณะพวกอ่าซอกรักแร้นะครับ ก็ตรงตามที่เขาว่ากันนะ แล้วก็ อ่าความชันอะไรต่างๆของ ของพระแต่ละชั้นเนี่ย ก็ก็ไม่ได้ดูแบบ เดือดาอะไรซะแบบ ผิดพิมพ์อะไรมากมายกันเลยเอออ่าเออเอออะไรไงนะ ไม่ให้มันแบบว่าผิดพิมพ์จนเกินไปอะครับผม อืม แล้วก็มีคราบขาวตรงเนี้ยที่ว่าดูแล้วทำให้รู้สึกว่า ผิวพระกับคราบที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ดูมีความเก่าแล้วก็ดูแล้วแบบ อ่าอ่า เหมือนกับว่าดูแล้วเหมือนกับว่านะอ่าซึ้งในตาใช่ป่ะดูว่าสบายตาแล้วก็ดูแล้วก็แบบ ใครเห็นก็ใครเห็นก็คืออาจจะไม่ทุกคนนะแต่ว่าใครเห็นบางคนก็อาจอยากอยากขอส่องอ่า นะครับ แล้วก็นี่ครับผมด้านข้างก็จะมีแบบ มีตรงจุดที่ว่าอ่าเดี๋ยวนะ ก็มีร่องๆมั่ง เห็นไหมฮะมีการหลุดร่อนของบรรดาพวก มวลสารต่างๆครับผม แล้วก็ แต่ว่าลักษณะการการตัดขอบก็ค่อนข้างที่จะแบบ ค่อนข้างจะอ่าตัดทีเดียวฉับเดียวแล้วก็แล้วก็จบ นะ ตัดแบบปึ๊บ เนี่ยผม องค์พระมีลักษณะหนาหนาแบบหนาเป็นแบบปกตินะครับผม เนี่ยแล้วก็ด้านหลังก็เป็นเนี่ยครับ มีร่องรอย ตรงนี้กับตรงนี้ขึ้นมา เนื้อสะอ่าเนื้อมวลสารค่อนข้างที่จะ มากมายนะ เป็นเนื้อแบบแก่ผงจัดเลยนะผม เนี่ยเห็นไหมฮะ แล้วก็ อ่าเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวส่องให้ดูกันนะครับผม เนี่ย เนื้อตุ๊บตับเลยเนี่ย อันนี้ผมไปล้างแล้วก็ไม่ได้เล่นเหงื่อนะเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมีหูด้านบนติดอยู่ แต่ไม่เห็นหูด้านล่างเท่าไหร่ แต่ด้านเนี้ย เอ่อถ้าเห็นไหมฮะต้องมีการตะแคงนิดนึงจะเห็นเป็นหูยาวลงมา นี่พระเกศก็จะหลดซุ้มนะ หรือว่าเลยซุ้มก็ไม่แน่ใจ น่าจะจะหลด มากกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนเหมือนทะแยงขึ้นซุ้มเปล่าไม่แน่ใจ เอาแค่ว่าจดรอยซุ้มแล้วกัน เนี่ยคราบขาวที่เกิดขึ้นมาตรงเนี้ย ไม่ว่าจะล้างกี่ทีอะไรก็จะขึ้นมานะ แล้วก็ปล่อยให้แห้งไว้อย่างเงี้ย นะ เนี่ยผมเม็ดเทาเม็ดกรวดอะไรต่างๆ ตรงส่วนที่หลุดร่อนอะไรนี่ก็ ก็เป็นไปตามแบบฉบับ ของคัมภีร์พระสมเด็จแท้ๆนะฮะ เนี่ยตัวตัวอาฐานล่างกระดานเนี่ย แกะได้ลึกเลยเห็นไหมฮะ เนื้อจัดมากค่อนข้างที่จะมีมวลสารเยอะ แล้วก็ตัดชิดขอบ อะไรทุกอย่างก็เหมือนตำราที่เขาว่ากันพระสมเด็จแท้ๆนะ แต่ใครจะว่าพระเราเก๊นี่ก็แล้วแต่นะ แต่เราว่าของเราแท้ ก็พอยิ่งไม่ต้องขายใครด้วยก็ไม่ต้องไปสนใจคำวิจารณ์นะเออ นี่ครับผม นี่ครับ ก็ถ่ายพลิกหน้าพลิกหลังให้ดูนะ ให้ศึกษาดูเนื้อกันนะครับใครชอบเนื้อสไตล์นี้ คอมเมนต์ให้ ให้ได้เห็นหน่อยครับ เป็นไงครับผม เออเมื่อกี้เนี่ยผมไปเดินเล่นตลาดปัฐวิกรณ์มานะ รู้สึกค่อนข้างจะเงียบมาก นะ รู้สึกเหมือนกับว่าจากที่ฟังฟังมานะเหมือนเขาจะจะเน้นขายวันเสาร์อาทิตย์แล้วนะเดี๋ยวนี้เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยได้เงินมาสักก้อนหนึ่งอ่ะก็ถือว่าโอเคคุ้มแล้วหมายถึงว่าเฉพาะหนึ่งอาทิตย์นะ อืม คือเขาไม่ค่อยหวังเน้นวันอื่นๆแล้วอะ แล้วก็เห็นมีบางร้านก็ปิดไป ค่อนข้างเยอะนะ มีคนขายเสื้อผ้าเนี่ยมาเยอะมาก สงสัยว่าเสื้อผ้าจะขายดีนะเสื้อผ้ามือสองเนี่ยแต่แต่ว่าพวก บรรดาของเก่าพวกพระเนี่ย เงียบเชียบ นะคนขายน้อย แล้วก็ถึงจะเปิดร้านอยู่บางอันก็ไม่น่าสนใจเท่าที่ควรนะ ของเก่าที่มีอ่ะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่บอกว่าผมเดินเนี่ยจะมีแต่ของดีของหลุดออกมา สงสัยตอนนี้ก็คงจะส่งขึ้นด้านบนหมด ไม่มาไม่มาหลอกไปนะไม่มาขายฟุกเหมือนกับทุกวันนี้ คนไหนที่มีของดีๆเก็บเอาไว้เนี่ยถ้าไม่เดือดร้อนจริงๆก็ก็ก็เก็บต่อรอขายนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงๆก็ขาย <laughs> ขายช่วงนี้ก็ได้ยอมขายแบบว่าอ้างว่า เอออ้างว่าเศรษฐกิจไม่ดีไป นะ เอาเงินสดกลับมา แล้วก็ นั่งรถไปเนี่ยเห็นมีเนี่ยติดร้านเซ้งร้านอะไรเต็มไปหมดเลย แต่ว่ามีร้านที่เพิ่มมาก็มีร้านขายข้าวเนี่ยแต่ก็ไม่ใช่ว่าดีนะผมรู้สึกว่า เหมือนกับว่าแข่งกันแล้วก็แย่งลูกค้ากันอ่ะ อืมหรือว่าซบเซามากเลย อ๋อแล้วก็แผงแล้วก็แผงพระเนี่ยไม่มีนะเกลี้ยง เหมือนกับว่าใส่ว่าซื้อไปแล้วไม่รู้จะขายใครก็เลยไม่มีใครมาซื้ออีก แล้วก็มองอีกอีกแง่มุมหนึ่งก็คืออาจจะเพราะว่าคนที่อยากอยากอยากจะซื้ออ่ะช่วงเนี้ยก็ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจไงอยากจะ เก็บเงินเอาไว้ อืมก็อาจจะเป็นไปได้ ด้วยนะสาเหตุหนึ่งอ่ะ ก็โอเคครับผมสำหรับอ่าวันนี้นะฮะก็ ขอนำเสนอพระสมเด็จวัดระฆังนะครับของที่บ้านนะครับที่คิดว่าแท้นะ แท้ของผมเนี่ย <laughs> เอามาให้ทุกท่านได้ชมก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวไว้คราวต่อไปผมค่อยนำพระ องค์อื่นที่บ้านมาให้ชมอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะที่เข้ามาชมแล้วก็เข้าเข้ามาคอมเมนต์กันนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาไม่ว่าไม่ว่าจะมาติหรือว่าอะไรเนี่ยโอเคอะเวลาติมาก็รู้สึกไม่ดีแหละเราก็เป็นคนธรรมดาแต่แต่ก็โอเค ก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะมีสิ่งที่เอ่อพี่ๆชอบมั่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอขอเอ่อขอตัวไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ